วันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยไหมคะ บางครั้งเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยกับชีวิต มันเป็นเพราะเราเอาพลังงานของเราไปโฟกัสกับสิ่งที่เราขาด โดยเฉพาะความขาดทางด้านการเงินและความรัก เวลาที่เราโฟกัสกับสิ่งที่เราขาด มันจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและหมดพลังงานชีวิตค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกแบบนี้ ให้คุณมาหายใจแบบพราณายามากับแนนค่ะ คือการหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าช้าๆ ลึกๆนะคะ ให้เต็มท้องเลยนะคะ ตามจังหวะของคุณ และกั้นหายใจนับสี่ และหายใจออกทางปากนะคะ หายใจออกช้าๆ ให้หมดท้องเลยนะคะ ตามจังหวะของคุณ และกั้นหายใจนับสี่ ทำแบบนี้ สาม รอบ เจ็ด รอบ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ เวลาที่คุณหายใจแบบพราณายามาจะช่วยให้กายเนื้อ กายพลังงานและจักระของคุณ ดูดซับพลังงานปราณ ซึ่งเป็นพลังงานชีวิต จะทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานชีวิตมากขึ้นค่ะ และหลังจากที่คุณหายใจแบบพราณายามาให้คุณมองหาสิ่งดีๆในชีวิต และขอบคุณมันค่ะ มันคือการที่คุณอยู่ในโหมดของ gratitude ซึ่งเป็นพลังงานที่ละเอียดที่สุดค่ะ และพลังงานของ gratitude พลังงานของการขอบคุณ จะช่วยปรับคลื่นพลังงานความขาด ให้เป็นพลังงานความอุดมสมบูรณ์ค่ะ และคุณจะรู้สึกดีขึ้น และพลังงาน gratitude เป็นพลังงานที่จะดึงดูดโอกาสดีๆ ดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของคุณนะคะ